ข้าคือยอดฝีมือปาจิ้นผู้แข็งแกร่ง ทำตามคำสั่งอาจารย์ลงเขาไปทำตามสัญญามั่นหมาย แต่ตระกูลของคู่มั่น กลับคิดว่าข้าเป็นแค่เศษสวะที่ฝึกยุทธไม่ได้ ไม่อยากผิดสัญญาให้เสียชื่อเสียง แต่ก็ไม่อยากให้คุณหนูรองผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นต้องมาแต่งงานกับข้า ดังนั้นแม่เลี้ยงแห่งตระกูลหลิว จึงให้คุณหนูใหญ่ที่ใกล้จะตาย แต่งงานแทนคุณหนูรองของตน ทุกคนต่างคิดว่านักสู้โดยกำเนิดไม่มีตันเถียน ไม่สามารถรวบรวมพลังวิญญาณได้ฝึกฝนให้สำเร็จได้ยาก หารู้ไม่ว่าข้าได้รับสุดยอดวิชา แม้จะเป็นนักสู้ก็สามารถฝึกฝนเพลงกระบี่ได้ ฝึกฝนทั้งเพลงกระบี่และวรยุทธ์ ไร้เทียมทานทั่วล่า ในตอนนี้ข้าเพิ่งจะย้ายภูเขาทั้งลูกเสร็จ กลับมาถึงที่พัก ก็พบจดหมายที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ศิษย์ข้า อาจารย์จะกลับปะโลกไปหาอาจารย์หญิงของเจ้าแล้ว เจ้าลงเขาไปหาเลี้ยงชีพเองเถอะ พออ่านประโยคแรกข้าก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล สิบสองปีก่อนอาจารย์พลั้งมือไปหน่อย ตบสังหารบรรพบุรุษตระกูลหลิวแห่งชินโจไป เพื่อเป็นการชดเชย ก่อนที่เขาจะสิ้นใจข้าแอบเอาเจ้าไปขายให้พวกเขา ทำสัญญามั่นหมายกับตระกูลหลิว ดังนั้นเจ้าไปเป็นเขยแต่งเข้าบ้านเขาซะ ข้าถึงกับพูดไม่ออก สิบสองปีก่อนข้าเพิ่งจะสี่ขวบ ตาแก่นี่กลับเอาข้าไปขายเป็นเขยแต่งเข้าบ้านเขา ข้าไม่เคยคิดที่จะเป็นเขยแต่งเข้าบ้านคนอื่น นี่มันเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย แต่อาจารย์เป็นคนดึงข้าขึ้นมาจากกองศพ เลี้ยงดูข้าจนโต ถ่ายทอดวิชาให้ข้า ข้าถือว่าเขาเป็นพ่อไปแล้ว หนี้ของพ่อลูกต้องชดใช้ เป็นเรื่องธรรมดา งานสบายๆแบบนี้ข้าไม่อยากทำก็ต้องทำแล้วสินะ ไอ้สารเลว เมื่อกี้แอบด่าอาจารย์ใช่ไหม เห็นประโยคนี้ข้าถึงกับพูดไม่ออก ตาแก่นี่อายุหลายร้อยปีแล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก เจดีนั่นเก็บไว้ให้ดีมันสำคัญกับเจ้ามาก ห้ามทำหายเด็ดขาด ถ้าทำหายข้ารับรองว่าจะทุบเจ้าให้ตาย นอกจากนี้ หากวันไหนเจ้าก่อเรื่องใหญ่จนแก้ไขไม่ได้ ก็เปิดถุงผ้าสีแดงนั่นซะ อาจจะช่วยเจ้าได้ สุดท้ายอย่าบ่นว่าอาจารย์เอาเจ้าไปขาย อาจารย์ส่งเจ้าไปเสพสุขต่างหาก ชินโจเต็มไปด้วยสาวงาม ด้วยความสามารถของเจ้าในตอนนี้สามารถอยู่ที่นั่น ทำอะไรตามใจชอบได้เลย ข้าพูดไม่ออกเปิดถุงเก็บของบนโต๊ะ ข้างในมีถุงผ้าสีแดง หนังสือสัญญามั่นหมายหนึ่งฉบับ และเจดีย์สีดำองค์เล็กๆ ข้าเพิ่งจะหยิบเจดีย์สีดำขึ้นมา มันก็พลันกลายเป็นแสงสีดำพุ่งเข้าสู่หว่างคิ้วของข้า ข้าลองสื่อสารกับมันดู แต่เจดีย์ดำนั่นกลับไม่สนใจข้าเลย มีนิสัยดีข้าชอบ ครึ่งเดือนต่อมา ข้าเดินทางมาถึงเมืองลู่อวินแห่งจักรวรรดิมังกรเมคาในเขตชิงโจว ในที่สุดก็ได้พบกับตระกูลหลิว ประมุขตระกูลหลิวหลิวอวินฉี่มองดูหนังสือสัญญามั่นหมายบนโต๊ะ ด้วยความเหลือเชื่อ หนังสือสัญญามั่นหมายนี้เป็นของจริงหรือ ฮูหยินหยางหงเหมยที่อยู่ข้างๆมีสีหน้าไม่สู้ดี เป็นลายมือของท่านปู่ หลิวอวินฉี่พยักหน้า แล้วมองมาที่ข้า ผิวของข้าคล้ำ ใบหน้าคมคาย หล่อเหลาและสดใส แต่ชุดผ้าป่านหยาบๆรองเท้าที่ขาดเป็นรูหลายแห่ง ทำให้ข้าดูซอมซ่อเป็นพิเศษ ท่านพ่อหากจะให้ข้าแต่งกับเศษสวะเช่นนี้ ข้ายอมทำลายวรยุทธ์ตัวเองแล้วไปตายเสียดีกว่า เด็กสาวคนหนึ่งยืนขึ้น คือหลิวหรูเยี่ยนที่มีสัญญามั่นหมายกับข้านั่นเอง ในดวงตาของนางเต็มไปด้วยความรังเกียจ เพิ่งจะปลุกกายวิญญาณหยินได้อนาคตไกลเกินคาด จะมาได้อย่างไร เยี่ยนเอ๋อเจ้าอย่าเพิ่งใจร้อน หลิวอวินชีตกใจจะลุกขึ้นยืน ตั้งแต่บรรพบุรุษตระกูลหลิวสิ้นชีพ ตระกูลหลิวก็ตกต่ำลงอย่างมาก ตอนนี้ต้องพึ่งพาหลิวหรูเยี่ยนให้ผงาดขึ้นมา หลิวอวินฉีมองมาที่ข้าจอมยุทธน้อย พูดตามตรงสัญญามั่นหมายที่ท่านปู่ทำไว้ในตอนนั้น พวกเราก็ไม่รู้เรื่อง มันกระทันหันเกินไป เยี่ยนเอ๋อของพวกเราคงจะรับไม่ได้ในทันที ข้าว่าเรื่องนี้เราค่อยๆคุยกันดีกว่า รอให้พวกเจ้าสองคนได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพัก แล้วค่อยคุยเรื่องแต่งงานดีหรือไม่ ยังจะพูดอะไรกับเขาอีก เขาไม่คู่ควรกับตระกูลเราเลย หยางเหมยพูดขึ้นมาทันที ในดวงตาเต็มไปด้วยความดูถูกอย่าหาว่าข้าพูดไม่เกรงใจเลยนะ เจ้าดูสารรูปของเจ้าสิซอมซ่อไปทั้งตัว ไม่มีทั้งตระกูลไม่มีทั้งความสามารถ จะเอาอะไรมาแต่งกับลูกสาวข้า ตระกูลหลิวของเรายิ่งใหญ่ เจ้าควรจะรู้ดี เจ้ากับเย็นเอ๋ออยู่คนละโลกกัน คางคกคิดจะกินเนื้อหงจริงๆงั้นก็หมายความว่าตระกูลหลิวของท่านคิดจะผิดสัญญาใช่หรือไม่ สีหน้าของหลิวอวินฉีดูไม่ดี หลิวอวินฉีแห่งเมืองลู่อวินใครๆก็รู้ ว่าเป็นคนรักษาสัญญา หากผิดสัญญาจะส่งผลเสียต่อตระกูลหลิวมากเอ๊ะ หรือว่าจะเอาแบบนี้ หยางเหมยพลันตาเป็นประกาย หลงเอ๋ยยังไม่ได้แต่งงานไม่ใช่หรือ ก็ให้นางแต่งงานแทนเย็นเอ๋อไปเลยสิ หลิวอวินชีขมวดคิ้วหลิวโหรคือลูกสาวคนโตของเขา ป่วยด้วยโรคประหลาดมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ใกล้จะสิ้นใจแล้ว จะให้แต่งงานแทนหลิวหรูเยี่ยนได้อย่างไร ในขณะที่หลิวอวินชีกำลังลังเล หยางเหมยก็สั่งให้คนไปเรียกหลิวโหรมาแล้ว ข้ามองไปที่หลิวโหร รูปร่างของนางบอบบางผิวขาวราวกับหิมะ อ่อนหวานและน่าทนุถนอม แต่ใบหน้าขาวซีดเหมือนหิมะแรกในฤดูหนาว ดูป่วยไข้ เส้นชีพจรเลือดตีบตัน พิษเย็นเข้ากระดูก หากไม่รีบรักษาเกรงว่าจะอยู่ได้ไม่เกินห้าวัน โหรอเอ๋อมานี่เร็ว หยางเหมยยิ้มต้อนรับ หลิวโหรเดินมาอยู่ตรงหน้าหยางเหมยโหรอเอ๋อ ข้ากับพ่อของเจ้าหาคู่ครองที่ดีให้เจ้าแล้ว รีบดูสิหลิวโหรเหลือบมองข้าอย่างสงสัย แล้วก็รีบหันกลับไป หลิวอวินฉียื่นหนังสือสัญญามั่นหมายให้หลิวโหรหลงเอ๋อ เดิมทีชายหนุ่มคนนี้ มีสัญญามั่นหมายกับน้องสาวของเจ้า ตอนนี้เย็นเอ๋อเขาไม่ยอมเด็ดขาด ตั้งแต่เด็กแม่ของเจ้าก็จากไปเร็ว หลายปีมานี้พ่อก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของตระกูล ไม่ค่อยมีเวลาให้เจ้า หากแต่งงานกับชายหนุ่มคนนี้ก็จะมีคนคอยดูแล เจ้าเข้าใจความตั้งใจของพ่อหรือไม่ มือโรบิดชายเสื้อก้มหน้าไม่พูด โอ้ยยังจะลังเลอะไรอีก ดูคุณชายฉินคนนี้สิรูปร่างหน้าตาก็ดี ดูแล้วก็เป็นคนอบอุ่นเอาใจใส่คนอื่น น้องสาวของเจ้ายอมยกคู่ครองดีๆแบบนี้ให้เจ้า เจ้าก็ควรจะพอใจได้แล้ว หยางเหมยพูดอย่างไม่พอใจ หน้าด้านจริงๆผู้หญิงคนนี้ ข้าถึงกับพูดไม่ออกพูดถูกแล้ว พี่สาวกับ กับคุณชายคนนี้คู่ควรกันมาก หลิวหรูเยี่ยนก็รีบพยักหน้าพวกท่านอย่าพูดเลย ข้าตกลงหลิวโหรพูดเสียงเบา หลิวอวินฉีหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่า สมแล้วที่เป็นลูกสาวของข้าหลิวอวินฉีเชื่อฟังและ ไม่ทราบว่าจอมยุทธน้อยคิดเห็นอย่างไร ข้ายิ้มบางๆอาจารย์ให้ข้ามาเป็นเขยแต่งเข้าบ้านตระกูลหลิว ก็เพื่อชดเชยให้ตระกูลหลิว ช่วยให้ตระกูลหลิวเจริญรุ่งเรือง ยังไงสแต่งกับใครก็ต้องเป็นเขยแต่งเข้า อีกอย่าง หลิวโหรคนนี้ดูดีกว่าหลิวหรูเยี่ยนคนนั้นเยอะ ส่วนเรื่องพิษเย็นของนาง สำหรับข้าแล้วไม่ใช่เรื่องยาก โอ้ยดีจริงๆหยางหงเหมยตบมือ ยิ้มจนตาหยีเป็นพระจันทร์เสี้ยว หลิวหรูเยี่ยนก็ถอนหายใจโล่งงอก อยู่ๆก็มีคน ที่มีสัญญามั่นหมายกับเขาโผล่มา ทำให้เขาตกใจมาก โชคดีที่คนป่วยใกล้ตายคนนั้นช่วยเขาไว้ ดีมากสามวันข้างหน้าข้าจะจัดงานใหญ่ให้พวกเจ้า หลิวอวินฉีดีใจมาก หยางเหมยใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดจมูก มองข้าอย่างรังเกียจ หลงเอ๋อยืนบื้ออยู่ทำไม ยังไม่รีบพาคู่ครองของเจ้าไปอาบน้ำ อาบน้ำเถอะตัวเหม็นแล้ว ตามข้ามาหลิวโหรพาข้าไป ไม่นานนางก็พาข้ามาถึงลานเล็กๆแห่งหนึ่ง ลานบ้านอยู่ห่างไกล รอบๆมีหญ้าขึ้นรก อิฐหินเก่าแก่ เหมือนกับลานบ้านร้าง ท่านพักที่นี่ ข้าสงสัยเล็กน้อย หลิวโหรพยักหน้า นางมองไปรอบๆแอบพูดกับคุณชายฉิน ฉวยโอกาสที่ไม่มีคนท่านรีบไปเถอะ ทำไมเจ้าก็ดูถูกข้าหรือ ข้าเลิกคิ้ว หลิวโหรหัวเราะขมขื่นไม่ใช่ข้าดูถูกท่าน แต่ข้าไม่คู่ควรกับท่าน ข้าคารวะท่านอย่างนอบน้อม จะคู่ควรหรือไม่คู่ควรกันที่เราได้พบกัน ก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้ว หลิวโหรส่ายหัว สีหน้าหมองคล้ำคุณชายฉิน พูดตามตรงข้าอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ข้าไม่อยากทำร้ายท่าน ให้ท่านต้องแต่งกับคนใกล้ตาย เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวโหร ข้าขมวดคิ้วเล็กน้อยผู้หญิงคนนี้ใจดี ใกล้จะตายแล้วยังคิดถึงคนอื่น ข้าจับข้อมือของหลิวโหร นางตกใจ พยายามจะดิ้นรนโดยไม่รู้ตัวอย่ากลัวเลย ข้าแค่จะจับชีพจรให้ท่าน ข้าแตะที่ชีพจรของหลิวโหร พิษเย็นเข้ากระดูก เริ่มกัดกินอวัยวะภายในแล้วใช้ ปราณกล้าแข็งปกป้องเส้นชีพจรหัวใจ แล้วใช้ดอกเงินน้ำแข็งพิษล้างพิษก็จะหายได้ พิษเย็นของเจ้ารักษาได้ คุณชายฉินท่านอย่าล้อเล่นเลย นางกำลังพูดอยู่ก็ตัวสั่น ใบหน้าที่ขาวซีดเหมือนกระดาษ กลับมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แขนขาก็เริ่มแข็งที่อย่างรวดเร็ว น่าสงสารอย่างยิ่ง ข้าวางฝ่ามือลงบนหน้าผากของหลิวโหร ปราณกล้าแข็งที่รุนแรงก็พุ่งเข้าไปในร่างกายของนางทันที กดพิษเย็นลงไป หลิวโหรก็ดีขึ้นมาก ข้าประคองนางเข้าไปในห้อง ในห้องมีรอยแตกที่กำแพง หน้าต่างพังมีลมพัดเข้ามา ข้าถึงกับพูดไม่ออก คุณหนูใหญ่ทำไมถึงอยู่ที่แบบนี้ และข้างกายก็ไม่มีคนใช้หรือสาวใช้เลย หลิวโหรหนาวจนตัวสั่นคุณหนูหลิว ถ่านไม้อยู่ที่ไหน ข้าจะไปหามาให้ท่านแก้หนาว หลิวโหรส่ายหัวเดือนนี้ยังไม่มีการแจกจ่ายถ่านไม้ ของเดือนที่แล้วใช้หมดแล้ว ใครรับผิดชอบเรื่องแจกจ่ายถ่านไม้ ข้าจะไปรับให้ หลิวโหรรีบโบกมือคุณชายฉินท่านอย่าไปเลย หูลิ่วที่รับผิดชอบเรื่องภายในใจร้ายพูดจาไม่ดี หากทำให้เขาโกรธเขาจะตีท่าน ตีข้างั้นหรือถ้าเขากล้าตีข้า ข้าจะหักแขนเขามาทำเป็นขา เมื่อเห็นข้าไม่สนใจคำพูดของนาง หลิวโหรก็ร้อนใจคุณชายฉิน ตระกูลหลิวไม่ได้ดูสงบสุขเหมือนที่ท่านเห็น พูดจาดีท่านรีบไปเถอะ ไม่ต้องห่วงข้า ท่านไปนอนบนเตียงก่อน ข้าไปเดี๋ยวมา ไม่สนใจหลิวโหร พูดจบก็เดินออกจากห้องไป หลิวโหรรีบวิ่งตามออกไปจะห้ามข้า แต่พอออกไปข้าก็หายไปแล้ว ในไม่ช้าข้าตามคนใช้คนหนึ่งไป ก็ได้พบกับหูลิ่วที่รับผิดชอบเรื่องภายใน ท่านหกนี่คือเขยแต่งเข้าของคุณหนูใหญ่ฉินกวน คนใช้เดินมาอยู่ตรงหน้าหูลิ่วแล้วพูด หูลิ่วมองข้าแวบหนึ่ง แล้วหยิบเนื้ออย่างไม้หนึ่ง ย่างบนเตาไฟอยู่นานถึงจะพูด มีธุระอะไรข้ามาขอถ่านไม้ ถ่านไม้ของเดือนนี้แจกไปหมดแล้ว เดือนหน้าค่อยมาใหม่ หูลิ่วพลิกเนื้ออย่างในมือ ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาเลยข้ามองไปที่ ไม่ไกล กองถ่านไม้ใหญ่ที่มุมหนึ่งขมวดคิ้วเล็กน้อย เพิ่งแจกหมด ทำไมที่ของคุณหนูใหญ่ถึงไม่มีถ่านไม้แม้แต่ก้อนเดียว นั่นข้าก็ไม่รู้ หูลิ่วเป่าถ่านไม้ที่ลุกแดงในเตา แล้วก็บ่นพึมพำ คนใกล้จะตายแล้ว ยังจะมาเปลืองทรัพยากรทำไม หมายความว่าอย่างไร ข้าสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีหมายความว่าอย่างไร หูลิ่วเบ้ปาก ด้วยสภาพของเจ้ากับคุณหนูใหญ่ ไม่คู่ควรที่จะใช้ถ่านไม้ เข้าใจไหมบ้าเอ๋ย ข้าโกรธขึ้นมาทันทีแค่ คนใช้คนหนึ่งก็กล้าโอหังขนาดนี้ เหลือเชื่อจริงๆแต่ในใจข้าโกรธหลิวอวินฉีมากกว่า ในฐานะประมุขตระกูล ลูกสาวแท้ๆของตนเอง กลับถูกคนอื่นปฏิบัติเช่นนี้ เป็นพ่อที่ดีจริงๆเมื่อเห็นข้ายิ้ม หูลิ่วเลิกคิ้วขึ้นทำไม เจ้าไม่พอใจหรืออืม ข้าไม่พอใจปัง ข้าไม่พูดพร่ำทำเพลงตบฝ่ามือลงบนหัวเขา เครง พลังฝ่ามือที่รุนแรง กดกระดูกสันหลังคอของหูลิ่วจนแหลกละเอียด ได้ยินเพียงเสียงกระดูกแตก คอของหูลิ่วหายไปทันที ศีรษะที่กลมอ้วนแนบชิดกับบ่า เบิกตากว้างเลือดออกเจ็ดทวาร ตายตาไม่หลับ เมื่อเห็นภาพนี้ คนใช้รอบข้างถึงกับตกตะลึงข้ามอง กวาดไปที่คนใช้หลายคนพูดเสียงเย็น ขนถ่านไม้ที่นั่นทั้งหมดไปที่ลานของคุณหนู ได้ยินแล้วคนใช้หลายคนก็ตกใจ รีบเริ่มขนย้าย ข้าดึงคนใช้คนหนึ่งไว้เจ้าไปหาเตาไฟมา ในห้องของคุณหนูไม่มีเตาไฟ คนใช้คนนั้นมองดูมือของข้า ทั้งร่างแทบจะทรุดลงไป เขารีบคลานไปที่ห้องเก็บของ ไม่นานถ่านไม้ในโกดัง ก็ถูกขนไปที่ลานของหลิวโหรทั้งหมด เมื่อเห็นคนใช้ขนถ่านไม้มามากมาย และยังติดตั้งเตาอุ่นให้เขา หลิวโหรเหลือเชื่อคุณชายฉินถ่านไม้มากมายขนาดนี้ หูลิ่วคนนั้นไม่ได้สร้างความลำบากให้ท่านหรือ ข้าไม่ให้โอกาสเขา ไม่ให้โอกาส คำตอบของข้าทำให้หลิวโรสับสน พวกเจ้าไปได้แล้ว เมื่อเห็นคนใช้หลายคน ทำงานเสร็จข้าก็โบกมือให้พวกเขา คนใช้หลายคนได้ยิน ก็รีบจากไป ระหว่างทางคนใช้คนหนึ่งรีบไปรายงานฮูหยิน ฮูเกอร์ถูกฉินกวนฆ่าตาย ไม่ใช่ว่า ฉินกวนคนนั้นเป็นเศษสวะที่ไม่มีวรยุทธ์หรือ ก่อนหน้านี้เขาฆ่าหูเกอได้อย่างไร หูเกออย่างน้อยก็มีพลังระดับฝึกกายาขั้นห้า นึกถึงตอนที่ข้าตบหูเลี้ยวตายด้วยฝ่ามือเดียว หลายคนยังคงใจสั่นไม่หาย โง่เง่ายังดูไม่ออกอีกหรือ คนใช้คนหนึ่งจ้องมองคนนั้น บนร่างกายไม่มีพลังวิญญาณ เขาเป็นนักสู้ชัดๆสามารถตบหูเกอให้ตายได้ แสดงว่าเขาอย่างน้อยก็เป็นยอดฝีมือขั้นสอง ยอดฝีมือขั้นสองมีความสามารถเทียบเท่ากับผู้ฝึกยุทธ ระดับรวบรวมลมปราณ ย่อมสามารถขยูหลิวที่มีพลังแค่ระดับฝึกกายาขั้นห้าได้อย่างง่ายดาย อีกด้านหนึ่ง ข้าต้มน้ำขิงให้หลิวโหรวชามหนึ่ง เมื่อเห็นน้ำขิงที่ข้านำมา ในใจของหลิวโหรก็อบอุ่นขึ้นมาทันที ขอบตาของนางก็แดงขึ้นมา ในคืนวันที่นับไม่ถ้วน เมื่อพิษเย็นของนางกำเริบ นางทำได้เพียงขดตัวอยู่บนเตียงทนทุกข์ทรมานอย่างเงียบๆเผชิญหน้ากับความกลัวตายเพียงลำพัง นางหวังเพียงว่าจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆให้ความอบอุ่นแก่นางสักนิด ให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่นางสักนิด และน้ำขิงชามนี้ที่ข้าต้มให้ ทำให้นางประทับใจเป็นพิเศษ เมื่อเห็นขอบตาของหลิวโหรแดง ข้าเข้าใจความรู้สึกของนางดี คุณหนูใหญ่คนหนึ่งใกล้จะตาย ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนดูแลเขา คิดถึงตรงนี้ ข้าโกรธจนถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าเจ้า ข้าคงจะทุบหัวพ่อราคาถูกของเจ้าให้แหลก เมื่อได้ยินคำพูดของข้า หลิวโหรตกใจจนรีบพูดคุณชายฉิน ท่านอย่าได้วู่วาม พ่อของข้ามีพลังระดับหลอมเทพ เขาสามารถฆ่าท่านได้ในฝ่ามือเดียว เมื่อเห็นท่าทางตื่นตระหนกของหลิวโหร ข้าหัวเราะขมขื่นวางใจเถอะ ข้าจะไม่ทำอะไรบุ่มบาม ในขณะนั้น หลิวโหรที่ดื่มน้ำขิงเสร็จ ก็เริ่มหาของบนเตียง ไม่นาน นางก็หยิบถุงเงินออกมาจากใต้ผ้าห่ม พูดว่าคุณชายฉิน ในนี้มีสามสิบเหรียญทอง เป็นเงินที่ข้าเก็บออมไว้ แม้จะไม่มาก แต่ถ้าประหยัดหน่อยก็น่าจะพอเป็นค่าเดินทางกลับบ้านของท่าน เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวโหรข้าก็พูดไม่ออก ข้าเดินทางกลับบ้าน ช่างเถอะเดิมทีข้าคิดจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คิดว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ เด็กสาวคนนี้ก็หวังดีกับข้า ดังนั้นจึงอยากให้ข้าไปตลอด คิดไปคิดมาข้าก็รับถุงเงินมา ชั่งน้ำหนัก สามสิบเหรียญทองไม่รู้ว่าจะพอซื้อยาให้เจ้าหรือเปล่า ขอโทษนะ ข้ามีแค่นี้ หลิวโรพูดอย่างหมดหนทางไม่เป็นไร ถ้าไม่พอข้าจะหาทางเอง ท่านพักผ่อนเถอะ ข้าพูดจบก็หันหลังเดินจากไป คุณชายฉินขอบคุณสำหรับน้ำขิง เมื่อข้าเดินมาถึงประตูหลิวโรก็พูดขึ้น แล้วก็ยิ้มหวานให้ข้า พักผ่อนเถอะ ข้าพูดจบก็ปิดประตู บนเตียงหลิวโหรมองดูประตูที่ปิดสนิท แล้วก็ค่อยๆนอนลงไป เขาแค่หาข้ออ้างที่จะจากไป คนใกล้จะตายอย่างข้า ใครเข้ามาใกล้ก็โชคร้าย การที่ต้มน้ำขิงให้ข้าชามหนึ่งข้าก็พอใจมากแล้ว ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ตลอดชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้าออกจากตระกูลหลิว สอบถามไปเรื่อยๆจนมาถึงหอสมบัติสวรรค์ ดอกเงินน้ำแข็งที่ต้องการไม่มีขายที่อื่น ข้าสอบถามดู มีเพียงที่หอสมบัติสวรรค์เท่านั้น หอสมบัติสวรรค์เปิดสาขาทั่วทุกเมือง ข้างในมีสมบัติล้ำค่าต่างๆ วิชาเคล็ดลับต่างๆมีครบทุกอย่าง เบื้องหลังมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ควบคุมอยู่ ไม่มีใครกล้าล่วงเกิน ภายในหอสมบัติสวรรค์กว้างใหญ่มาก ข้าเดินวนอยู่รอบหนึ่ง ในที่สุดก็พบโซนขายสมุนไพรวิน มองดูสมุนไพรบางชนิดบนเคาน์เตอร์ ข้าไม่พบดอกเงินน้ำแข็ง เมื่อเห็นเจ้าของร้านรับแขกเสร็จแล้วว่าง เจ้าของร้านขอถามหน่อยมีดอกเงินน้ำแข็งไหม เจ้าของร้านมองข้าแวบหนึ่ง พูดอย่างเรียบๆว่ามีหนึ่งต้นห้าหมื่นตำลึงทอง อะไรนะห้าหมื่น ข้าได้ยินแล้วก็ตกใจ ข้าไม่คิดว่า ดอกเงินน้ำแข็งธรรมดาธรรมดาจะมีค่าถึงห้าหมื่นตำลึงทอง ข้าจำได้ว่า ตอนที่ข้าฝึกร่างกายในภูเขาน้ำแข็งไฟ บนภูเขาน้ำแข็งนั้นเต็มไปด้วยดอกเงินน้ำแข็ง เหมือนกับวัชพืช เมื่อเห็นดวงตาเจ้าเล่ห์ของเจ้าของร้านจ้องมองข้า ข้าลูบถุงเงินรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยห้าหมื่นตำลึงทอง ยังขาดอีกนิดหน่อย เมื่อได้ยินข้าพูดว่าขาดอีกนิดหน่อย สีหน้าของเจ้าของร้านก็เปลี่ยนไป รีบยิ้มแล้วพูดว่าไม่เป็นไร สามารถลดราคาให้ได้บ้าง ท่านมีเงินเท่าไหร่ สามสิบเหรียญทองข้ายิ้มกว้างได้ยินแล้ว เจ้าของร้านก็หรี่ตาลงนี่เรียกว่าขาดอีกนิดหน่อยหรือ เจ้ากินอิ่มแล้วว่างมากมาล้อเล่นกับข้าหรือ ข้าโบกมือแล้วยิ้ม แน่นอนว่าไม่ใช่ ข้าไม่คิดว่าดอกเงินน้ำแข็งนี้จะแพงขนาดนี้ เจ้าของร้านเริ่มไม่พอใจไปไป อย่ามาล้อเล่น เสียเวลาทำมาหากิน ข้าเกาหัวบ้าเอ๋ย ไม่มีเงินลำบากจริงๆตอนที่อยู่กับอาจารย์ มีสมบัติล้ำค่าทุกอย่าง ไม่เคยต้องกังวลเรื่องเงิน ข้าก็ไม่ค่อยรู้ค่าของเงิน ข้าจำได้แค่ว่าตาแก่นั่นมีแหวนมิติสีดำ ดูเหมือนจะใช้ไม่หมด เจ้าของร้านมีกระดูกเอวพยัคฆ์ไหม ในขณะนั้น ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามา เมื่อเห็นชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าหรูหรา เจ้าของร้านก็รีบเข้าไปยิ้มแย้มมีครับ แน่นอนว่ามีเลือกชิ้นที่มีคุณภาพดีให้ข้าหน่อย ชายวัยกลางคนมองดูที่เคาน์เตอร์แล้วพูดว่ารอสักครู่นะครับ ไหนไม่ช้า เจ้าของร้านก็นำกระดูกสีขาวขนาดยาวหนึ่งชือออกมา ราคาเท่าไหร่ชายวัยกลางคนหยิบถุงเก็บของออกมา ได้ยินแล้ว เจ้าของร้านวางกระดูกเอวพยัคฆ์ลงบนตาชั่งท่านเจ้าของร้านดูสิครับ สิบตำลึงสามสลึง หนึ่งสลึงห้าสิบตำลึงทอง ทั้งหมดคือ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตำลึงทอง หนึ่งร้อยห้าสิบตำลึงทองค่าลดให้ท่าน คิดท่านห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตำลึงทอง อืมชายวัยกลางคนพยักหน้า หลังจากจ่ายเงินแล้วก็หันหลังเดินจากไป ข้าที่อยู่ข้างๆเมื่อเห็นภาพนี้ ดวงตาก็เป็นประกายอสูรจิ้งจอก กระดูกของอสูรระดับสองตัวเล็กๆกลับมีค่าขนาดนี้ หากจับมาตัวหนึ่งก็คงจะขายได้เงินเยอะ พูดถึงตรงนี้ข้าก็รีบไปหาเจ้าของร้านท่านพูดเบาๆหน่อย เจ้าของร้านตกใจกับข้า เกือบจะตีคนท่านรับซื้อศูนย์จิ้งจอกไหม ข้าถามทำไม เจ้าของร้านเลิกคิ้วข้าจะไปจับอสูรจิ้งจอกมา แลกกับดอกเงินน้ำแข็งของท่านเป็นอย่างไร แน่นอนได้สิ เจ้าของร้านได้ยินแล้วก็หัวเราะจะเอาตัวเป็นๆหรือตัวตาย ข้าถามอีกครั้งเจ้าของร้านถึงกับพูดไม่ออกแน่นอนว่าต้องเอาตัวตาย เจ้าของร้านขอถามหน่อยว่าอสูรจิ้งจอกอยู่ที่ไหน เจ้าหนูข้าจะบอกเจ้า อสูรจิ้งจอกไร้กาจมาก ด้วยร่างกายเล็กๆของเจ้า มันตบทีเดียวก็ตายแล้ว เจ้าของร้านเห็นว่าข้าไม่ได้ล้อเล่น ก็รีบเตือนเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า เขามองแวบเดียวก็รู้ว่าไม่มีวรยุทธ์ หาเงินก็ส่วนหาเงิน หากทำให้เขาเสียชีวิตไปก็เป็นบาป ท่านวางใจเถอะแค่บอกสถานที่มา แล้วก็รอแลกดอกเงินน้ำแข็งได้เลย เจ้าของร้านกำลังจะพูดอะไรอีก เด็กหนุ่มที่สวมชุดผ้าไหม ข้างๆก็พูดขึ้นมาอย่างเย้ยหยัน อยากจับอสูรจิ้งจอกหรือ ก็ไปที่หุบเขากระดูกสิ ที่นั่นมีอสูรทุกชนิด เจ้าไปที่นั่นจับได้แน่ หุบเขากระดูกอยู่ที่ไหน ห่างจากเมืองไปทางตะวันตกสามร้อยลี้ ขอบคุณข้ายกมือคำนับแล้วหันหลังเดินจากไป มองดูเงาหลังของข้าที่จากไปอย่างรวดเร็ว เจ้าของร้านหันไปมองเด็กหนุ่มที่บอกทางให้ข้าเมื่อครู่ เขาไม่พอใจคุณชาย ท่านทำแบบนี้อาจจะทำให้เขาต้องตาย แม้จะเป็นรอบนอกของหุบเขาหมื่นอสูร หากไม่มีผู้ฝึกยุทธระดับรวบรวมลมปราณสิบแปดคน เข้าไปด้วยกัน ก็ยากที่จะรอดชีวิต เจ้าของร้านคิดว่าข้าครั้งนี้คงจะตายแน่แล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นหัวเราะเยาะ เขาจะตายหรือไม่ตายเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย